องพร้อมเสิร์ฟ
กบก็ใช้กบสิกบตัวเดียว เขาจะเบื่อเลี้ยงบ้าง
ตอนนี้แล้วแหละพี่น้องนี่แกงกระเพาะปลาเฮากินแกงกระเพาะปลากันเถอะ
มาแข่ง
ทำนะ
แซ่บมากเลยแล้วพี่น้อง
เอาเลย
สิบอกอยู่บ่
เป็นได้ลูกแสบบ่อีล่ะ
ฮอด
หอน
หอนบ่เออค่อยๆกินลูกค่อยๆกินเด้อลูกเด้อ
บ่ได้เป่าวะ มันเป็นแป้งเด้มันเลยหอน
แสบเยอะลูก
เป็นได้ดำรสชาติ
แสบบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ต้นมันแค่
เขาแรงเอากินก่อน
ชิมก่อน
จะเรียมมันคือ
ชิมก่อนมื้อนั้นบ่ได้ชิม
อยู่มันนอกได้กินก่อนหมูได้มันแค่
เมืองแกว่าให้ซื้อก่อน
แมงแคงอยู่โกกเฮาเองนั่นนี่
แต่มาแข่งในเมืองก็ยังถือกิน
ตอนนี้ก็สิลงตลาดสิไปซื้อเครื่องไปเฮ็ดแกงกระเพาะปลาอีกอะ มื้อนี้คือสิแม่นได้ไก่เพราะว่าไก่นี่เขาสิขายช่วงแลงแต่ว่ากระดูกหมูหั่นต้องขายตอนเช้าแต่ว่ามื้อเช้านี้ทิพย์บ่ได้มาตลาดและอีกอย่างทิพย์ก็บ่ได้ซื้อไว้เนี่ยมื้อนั้นกระดูก ซี้นยังอยู่บ่ที่ซื้อไว้มื้อน่ะ
ยัง
ก็บ่ได้ซื้อซี้นซื้อแต่ เพราะว่าเราสิใส่ไก่เด้ ย้านกระดูกหมูมันสิเบิดล่ะพี่น้องคือสิแม่นได้เอาไก่มาต้ม
ถึกสูตรแล้วเนาะบัดนี้เอาไก่แหละ
ถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิแซ่บคือกันบ่
แต่กระดูกหมูมันมันกว่าเด้
มันก็รสชาติคล้ายกันแต่ว่าไก่วันนี้มันสิกลมๆเนาะ มันก็สินัวคนละแบบ
โอ้ย
เดี๋ยวมื้อก็สิแกงกระเพาะปลาพี่น้องลองใหม่มื้อนั้น FC บอกว่าจังได๋ก็ ที่เอ้ยเฮ็ดบ่ถูกค่ะ
หาเห็นยัง
เฮ็ดหยังน้องแป้งมันบ่เหนียวหั่นเด้
อืม
FC ว่าใส่แป้งอันนั้นก็ได้มันก็เหนียวว่าซั่น แต่ว่ามื้อนี้เอ้ยสิซื้อแป้งสาลีเมื่อว่ามันสิเหนียวบ่ เอาแป้งสาลีมาใส่ จะซื้อหยังมากินแม่
นี่ช่างกบช่องโตก็ไม่หันเลยแล้วก็มังน้ำเต้าแล้วก็ใช่ มันเป็นสื่อเนี่ย
ซุมเฮากินเป็นฤดูเด้อซุคันกินมาน้ำเต้ากินบักน้ำเต้าทุกมื้อ
จะได้ยังบ่
คันกินแค่น้อยกินแค่น้อยทุกมื้อ คันกินกบก็เลี่ยนกันเป็นถีดพุ่นแล้วจังมื้อ
เอากินเบื่อเลยเด้
กินหากินเลี่ยนๆกันบ่ได้เปลี่ยนไปแต่ละมื้อเด้ ปะ ไปซื้อเครื่อง แถวนี้บ่มีบ่ไก่นี่ไก่ บ่ได้เลาะตลาดบ้านเฮายามแลงแต่เฮิงแล้วเนาะ หมายถึง FC อะนะ
เก็บปลาแดก ปลาแดก
ไก่ปะนะ ผักหวาน
มีเรียกไก่
50ก็ล่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังบ่ครับ
เอ๊ะยังตัวเดียว ไก่อะนะ
นั่งซื้อป้าใส่แม่แน่
โอ้ดูดแล้วบ่นี่
แมน
เฮาฮักก็ซื้อมื้อก่อนนะเฮาซื้อเห็ดแห้ง
ซื้อซอยแน่นี่กะ
เอาบ่ล่ะไปยัง เมื่อก่อน
ไง เออไม่มีเลย
ฮะ
ว่ามื้ออื่นจะได้เปลี่ยนย่างรถแล้ว
โตเดียวซื่อๆนี่เด้ไก่
เมื่อตลาดมีตัวเดียวนี่ได้ไก่
ไกลเด้อล่ะ
ขายยังไงนี่
อันนั้นบ่ล่ะ50 ตัวนั้น
ไก่ อ่อนหรือไก่แก่นี่
พอดีลูกตัวนี้อ่อน
อ่อนบ่ตัวนี้
เออ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ขาย
โตเท่าไรหันบ่
ตัวไหนล่ะ
ตัวน้อย
50ก็เอา อันนั้น 60อ่อนตัวนี้
อันนี้อ่อนบ่เนี่ย
บ่ได้รุดให้น้องให้นุ่งบ่
ในเงิน5,000ถือ45
ตัวนั้นแกเบิ่งแต่สีมัน
ตัวได้แก่ตัวได้อ่อน
ตัวนี้
ทั้งมือจ้ะ
แก่วะนี่
เออ
เออตัวนี้แหละอ่อนตัวนี้
เท่าไหร่เนี่ย
60ตัวนี้แสนสาว ไกลกันนะ นี่ได้60
อันนี้ได้ค่ะ
อันหาก็ได้5,000กีบนะ บ่ลูกตัวนี้
อันนี้ได้เท่าไรเนี่ย
อันนั้นบ่60
มีแต่อันนี้ตัวอันอื่นก็คือว่ามีครบหมดเลย
อือ
เห็นปะ ต้องไก่
ฮัลโหล
สองอันนี้แสนหนึ่งบ่ได้บ่
บ่ได้บ่มีบ่
ได้บ่เจ้าท้าไหมบัดนี้
แม่เขา40เลยเนาะ
ซีดนะมืดแล้วพี่น้องคันเฮาว่าตะแหลงบ่มี ไม่มีซีดเดี๋ยวนะมันขาดยังเนาะ
ขายนะ
ขาดยังฮะ
ถ้ายังแป้งก็ซื้ออยู่หันนอกติ
นั่งบ่ได้ขายเฮาหักขายมัน
ได้อยู่นี่ก็มีซื้ออยู่นี่เลยก็ได้
กล้วยบ่
มีแป้งสาลี่บ่
นั่น
มีแต่แป้งกับน้ำข้าวเหนียวเนี่ย
เวลาเฮาอยากให้น้ำมันอันขุ่นๆเฮาใส่แป้งหยังก็เอ่ย
เฮ็ดหยังถอดใจ เฮ็ดหยัง
บ่ เฮาใส่น้ำให้มันเหนียวๆหั่นนะคั่วอันนั้นหั่นเด้เฮาคั่วอันเส้นใหญ่หั่นน่ะเฮาใส่ตัวใด
แล้วบ่ฮู้ดอก
เฮาใส่แป้งหยัง
เฮ็ดหลานนะฮะแป้งที่กระโปง
แม่น แป้งสิงคโปร์บ่ มีแล้วสันอยู่เฮือน
มีแต่แป้งที่กระโปง
แป้งข้าวเหนียวมันสิเหนียวบ่
มันแน่มันก็คือแป้งที่กระโปงนะขลาดนะ เขาตีใส่น้ำแล้วก็มันเดือดเลยนะก็ลง
เออ
แปลงมันจะไปที่กระโปรงเลยเนาะ
แป้งมันนะแป้งที่กระโปงว่ามันแป้งสาลี่
ของเฮาหรือว่ามันด้นแล้วบ่
ไอ้หลานนะ
ซื้อไหม
วันนี้มีแป้งแน่
มันบ่ฮู้ว่ามันแต่เฮิงบ่ได้เฮาก็ลืมเบิ่งเนาะ อันนี้ตัว
เอาไปใส่มันกันนี่
เขาก็อยู่หลานชายคือกันเออน่ะ
อันนี้ตัวแม่นบ่
แต่แรกกันว่ามันเนึงแล้วมันก็สิบ่แนว
เฮาสิเฮ็ดแกงกระเพาะปลาเมื่อนั้นเฮาใส่แป้งมันคือว่ามันบ่นั่นแต่บางคนว่าอาจจะใส่บ่หลายผัดว่าเลยมันบ่เหนียว
สิเฮ็ด
แต่ว่าเฮาย้านของเฮามันหมดคุณแหน่
ใส่ชมมาทุกควรอย่างเช่นว่าเออของจะไล่ไปได้เนาะก็ของน้อยก็ใช้น้อยว่าสิเสียของหลายใช้น้อยมันก็บ่
มามื้อนี้สิใส่ให้มันข้นไปเลย
เหนียว
เท่าใด นี่ มันเป็น
บ่ใส่ไปใส่ยามขามนี่เฮ้ย
นี่แกงกระเพาะปลา
มาสิ
เอ๊ะลืมว่ามันต้องอิหยังเนี่ยเนาะ เออน้ำมันหมดละ
หยัง เออ
เขาไข่ตูดมันได้ตาย
น้ำมัน
อีตูกู้นี่กระถาง
น้ำมันเฮาเบิด
คอยตู
น้ำมัน มีแต่น้ำมันอันนี้บ่ บ่มีของไทยบ่เฮ้ย ของไทยมีบ่ บ่มีบ่ เดี๋ยวเราเอาไปซื้อเอาอยู่นอกก็ได้
ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเรือนแล้วก็กำลังสิเฮ็ดแกงกระเพาะปลาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ไมค์บ่ได้เนาะทิพย์ก็เลยจะได้มาพากย์เสียงแทน อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้ที่จะเฮ็ดแกงกระเพาะปลาก็คือมีกระเพาะปลาแล้วก็มีไก่มีแป้งมันเนาะบ่ได้แป้งสาลีซ้ำแล้วก็มีดอกไม้จีน แล้วก็มีหากหอมป้อมหรือว่าที่ไทยเอิ้นว่าหากผักชีแล้วก็มีเห็ดหอม มีเครื่องปรุง มีขะนอแล้วก็มีไข่แล้วก็มีปูอัดเนาะสำหรับเครื่องปรุงเราก็มีซอสฝาเขียวซอสหวานแล้วก็มีซีอิ๊วขาวแล้วก็มีน้ำส้มสายชูปูอัดก็เหลือจากมื้อก่อนนะบ่ได้ซื้อใหม่อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลาที่ว่าเราแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็ค้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วน้ำก็เริ่มข้นแล้วเราก็สิมาต้มน้ำซุปไว้ก่อนเลยเพราะว่าน้ำซุปนี่ก็ต้องได้เคี่ยวโดนๆแฮ่งเคี่ยวโดนส่ำใดก็แฮ่งแซ่บเนาะเราก็เอาขะนอลงไปขะนอก็เป็นขะนอก้อนแล้วก็ใส่หากหอมป้อมลงไปมื้อก่อนหาใส่หาบ่ได้เฮ็ดหาบ่ได้ใส่หากหอมป้อมเพราะว่าทิพย์ลืมซื้อหากหอมป้อมอยู่ในสวนหามีอยู่แต่ว่ามันยังน้อยแฮงน้ำก็พ้นแล้วเอาไก่ลงไปก่อนไก่ที่ซื้อได้มื้อนี้ก็ที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างแก่ไปนิดนึงมันบ่เป็นไก่สาวหรือว่าไก่อ่อนๆหั้นนะตัวหนึ่งหาผัดอ่อนโพดตัวนี้ผัดจะแก่นะแต่ว่าที่พันอยากได้เนื้อหลายๆก็เลยว่าเลือกตัวนี้มานะพี่น้องบัดนี้ก็มาต้มไข่ไข่นี้ปกติใส่แกงกระเพาะปลานี่เพิ่นจะใส่เป็นไข่นกกระทาตัวน้อยๆใส่แล้วก็พอดีงามๆแต่ว่าเฮาหาไข่นกกระทาบ่ได้เฮาก็สิใส่เป็นไข่ไก่แทนหรือว่าบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนมักเนาะบางบ่อนก็บ่ได้ใส่เด้แต่ว่าที่มันมักใส่ก็เลยใส่ซึ่งเฮาก็สิต้มกับหม้อต้มมักน้ำไปเลยแล้วเฮาก็มาเตรียมกระเพาะปลาที่ว่าได้แช่น้ำปลาไว้ที่แช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงแหละก่อนที่จะไปซื้อหมากแตงโมหั้นเด้ทิพย์ซื้อไว้แล้วทิพย์ก็ออกไปกลับมาพอดีมันก็ฟูๆแล้วก็มาล้างน้ำเฮาจะคั้นเอาน้ำออกให้หมดเท่าที่จะเฮ็ดได้แล้วก็เอาไปล้างหลายๆน้ำหลังจากนั้นก็จั่งสิมาต้มใส่น้ำส้มสายชูเพื่อลดกลิ่นที่มันคิวๆออกจากกระเพาะปลาสมัยที่ทิพย์อยู่ vientiane หรือว่าเรียนหนังสืออยู่พุ่นก็สิมีญาติพี่น้องเพิ่นจัดงานเรื่อยๆก็สิได้เห็นตลอดสำหรับเมนูแกงกระเพาะปลานี่เพิ่นจะมักเฮ็ดเป็นประจำเลยอยู่ vientiane หั้นเวลาที่เพิ่นจัดงานอย่างเช่นงานดองงานแต่งงานศพหรือว่างานสังสรรค์ต่างๆหนึ่งในเมนูที่เพิ่นเฮ็ดเสิร์ฟคนในงานก็คือแกงกระเพาะปลานี่แหละแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ทิพย์ก็มักได้ก็คือลาวูกินกับข้าวจี่อันนี้พี่น้องแต่ว่าตัวนั้นน่าจะเฮ็ดยากน่าจะบ่เป็นเลย <laughs> ต้องได้หาสูตรมาแล้วต้องได้เบิ่งใน YouTube อีกแหละคันอยากเฮ็ดกินบางทีแบบอาหารที่เราเคยกินโดนๆน่ะพอแบบบ่ได้กินมาแล้วเวลาเราไปบ่อนใดบ่อนหนึ่งแล้วเราเห็นเราก็นึกถึงแล้วก็คิดอยากกินขึ้นมาได้พี่น้องอันนี้เมนูที่ทิพย์เคยกินนะมาเบิ่ง เมนูแกงกระเพาะปลาของเราตอนนี้ก็ไข่ก็สุกแล้ว แล้วก็สิเอามาปอกไว้เพราะว่าบ่อยากให้มันสุกหลายหั้นนะ แล้วทิพย์ก็มาเตรียมเห็ดหอม เห็ดหอมนี่ก็ซื้อตอนไปแมคโครนะซื้อมาไว้ แต่ก่อนนะทิพย์ซื้อมาเป็นถุงใหญ่อันนี้มันจะถูกกว่า แต่ว่าบ่ค่อยได้กินถ้าแม่นทิพย์บ่อยู่แล้วก็บ่มีไผเฮ็ดกิน มันก็เลยแบบว่าเสียซื่อๆนะ กินนำบ่ทัน ทิพย์ก็เลยซื้อถุงน้อยมาหน่อยหนึ่งก็พอ ซอยแล้วแล้วก็เอาลงหม้อซุปเลย หม้อซุปของเราก็ต้มมาได้จักระยะหนึ่งแล้วก็คือสิเริ่มอยากนัวแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็ปรุงเครื่องลงตืมเพื่อให้มันมีสีสันแล้วก็ให้มันมีรสชาติกลมๆเคี่ยวต่อไป น้องบัวคำก็มาปอกไข่แล้วก็มีเด็กๆมาช่วยน้องนิสากับดีโดยสองอ้ายน้อง เพราะว่าน้องเนยกับน้องนิวเพิ่นยังไปสวนบ่ทันได้มาเทื่อ เพิ่นก็ติดใจในรสชาติมื้อนั้นได้ที่ทิพย์เฮ็ดให้กิน เพิ่นก็อยากกินอีก ถามว่าอยากกินอีกบ่อยากกินอีก ทิพย์ก็เลยว่ามาต้มสู่เด็กน้อยกินอีก ตอนนี้น้องอ้วนก็พอดีมาแต่สวนพอดี
อ่า เด็กอ้วนมาแล้ว อีลามาแต่ไต้แหละน่ะนะ กุนอ้วนฮะก็มาแต่สวน
ป้ากันน้ำพดรวยๆมันไม่ได้อยากต้ม น้ำพดจบจะอัก
ยัง อัน
พูนปลูกขนม
เพิ่น เอา
เช้า
มาแต่สวนนะอ้วนกะ มาพี่มาพี่มาพี่
นั่นเอื้อยน้องเมื่อยเย็นน้องเมื่อย พี่ค่อยลา
พุ่น
บ่ได้กินก็อยู่หน้าฮะ
ฮะก็มาแต่สวน
ฟังแม่ถามบ่ได้กินบ่ อีลาอยู่หน้าบ่ได้กินบ่ บ่ได้กินเขาไปซื้อกินบ่
เฮ็ดได้เอ้าเฮ็ดได้เอ้า ว่าวได้ ว่าวก่อน
ขอบใจก่อน
ว่าวดีๆก่อน ขอบคุณค่ะได้ค่ะว่าวเป็นอยู่บ่ ขอบคุณค่ะและเอาว่าไม้ก่อนว่าขอบใจไม้ก่อน
ว่าไหม
มันสิตกเลยนะคันบ่ขอบใจขอบใจก่อน เอาขอบใจก่อนนี่ดีเป็นไงเอาหายขอบใจก่อน ว้าว
คันบ่ขอบใจบ่ได้กินได้มัน
ดังๆขอบใจดังๆ
เอา
เต้นก่อนวันนี้คันสิกินฮะฮอนก้นก่อนฮอนก้น
แต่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 
ฮอนก้นฮอนก้น ฮอนก้นฮอนก้นคันสิกินฮะ
สวัสดีค่ะ เอาอีลาปาวาจะได้อีลาอยากได้เงินขี่รถชิ่งบ่หาเว้าก่อนคันอยากได้เงิน
เว้าก่อนเว้าก่อนคันอยากกินฮะ
ขี่รถชิ่งอยู่ไส
เนยเว้าก่อน เว้าก่อน
ใช่ไร
อันบ่ว่าข้างเว้นบ่ว่ากลางคืน
ใส่รถเบิ่ง ป้าหนามอยากไล่นะคะคำ ยามัน เฮาสิมาลวกอันนั้นใส่อีกตัวใส่น้ำลาย
หน้าบ่ได้กินบ่
เออพ่อ
แจกบ่
เฮาต้มกระเพาะปลาก่อนแล้วจึงต้ม เห็ดเด้อ จึงต้มอันดอกไม้จีน ลวก คล้ายๆคือเห็ดพองเลยเนาะ
มันยังพูดบ่คัก
คล้ายๆคือเห็ด
มันยังพูดบ่คัก
มันยังผูบ่ทันคักนี่เฮาต้มแล้วแล้วก็ ไปต้มดอกไม้จีนดอกไม้จีนต้มแล้วแล้วก็จึงมาขอด เฮาบ่ขอดก่อน ขอดก่อนหาเวลาต้มมันสิบ่อันนั้น
อีอียัง
เป็นไง น้ำค่อนข้าง ออกเป็นซอสหวานเลยเนี่ย เอาเคี่ยวไปจนมันน้ำกระดูกออกพุ่นนะเสอะป้าจนอยากเละเนาะ แล้วก็มาล้างอีก ร้านก็แห้งมาก หวายโจรลักกินเลย ตักกินหญ้าปูอัดแฉบไว้ล่ะ แฉบบ่ ยามบ่อยากเว้า ลวกดอกไม้จีนมานี่ ต้มให้มันเซาคิวเนาะคันสิว่าแล้วก็
ก็แม่นแล้ว วันต้องเด้อ มันเป็นน่ะเป็น
มาเซอะบัดนี้ เซอะแล้วก็ไปล้างแล้วก็จังมาคอด
ในหน้าเอาเห็นไหม มันปรับน้ำบ่ทันได้
แนมใกล้ๆคือดอกกระเจียวเนาะ
เป็นเถอะ
คือดอกหมอคือว่าคือดอกหมูหุง
อ่ะเด มันก็วนกับหมอหอนน้ำเข้าหั่นนะมาแม่มาแม่
คือว่าดอกมะฮุงบ่
มาลูกมา ฮะ เบาๆจ้ายักออกนะจ้ะ
ลานก็มาหุ่มเนี่ย
น้อยน้อย
เด้มันก็ข้าวขึ้นมาละ แล้วมันก็สิเริ่มบ่คิ้ว
เป็น
อันตัวเอา กระดูกไก่ตัวบ่ได้ใส่ขึ้นบ่
บ่
เอาทองทั้งหมดแล้ว
ทิพย์
โทรศัพท์ไปล่ะ
นัวแล้วได้พี่น้อง
มีโทรศัพท์ไปนี่
เอาเครื่องทุกอย่างลงแล้วเนาะ
ยินดีนะ
มาลองใส่แป้งเรือมัน
จับปะนะ
สำนี้มันเสียนั่นบ่เฮาใส่บ่หลายอีกบ่จัง มันต้องคุ้นๆแม่นบ่
หยุด พอแล้ว เดี๋ยวไหนก็โทรศัพท์ปะนางแตกปะนางหายเพิ่นเด้อ
อยากเหนียวอยู่บ่ฮึ ได้มันก็เหนียวอยู่ได้นะต้องใส่เฮาหน่อยใส่หน่อยนั่นละมั้งนี่ได้เหนียวอยู่
เด้แม่เริ่มเหนียวแล้ว
มาพี่มาพี่มามาพี่
เหนียวเหนียว
บีบด้วยมัน
ใจเด้อ อิ่มละเอสด
เหนียวแล้วพอบ่ซำนี้
เด้เริ่มเหนียวแล้ว
แค่คน
บ่เอาเหนียวหลายติ
ไม่ใช่
คือแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ็ดใหม่ก็คือว่าเฮ็ดตอนนั้นมันเหนียวนี่แหละพี่น้องมันสิเหนียวบ่ มื้อนั้นเฮาเฮ็ดมันบ่เหนียวเด้ เหนียวแล้วบัดนี้นะ
ได้ขบมั้ย
เจ้ากระโจกทางนั้นที่ทางสองทางนั้น
เราเขาตั้งขึ้นโคกแตกถูกปะ
ฮะ
คนลุกออกเลยคนนี้
นี่เหนียวเลยพี่น้อง
สะเซฟดำเนาะ
เอาอีกบ่ความเหนียวนี่
พอแล้ว
ไม่ขบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มันจะซื้อง่ายลูก
ป้า มันก็แซ่บแท้ๆเดี๋ยวเฮาให้แป้งเปื่อยแล้วก็ถือว่าปรุงได้คือแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้จะว่าคือแกงกระเพาะปลาเนาะแต่ว่าไอ้ไข่นี่เด็กหน่อยกินเลือแค่นี้เลยพี่น้อง
ออกใส่หมดเลย
เอาลงเลยเนาะ
บ่แม่น
ปูอัด ปูอัดกระเบิด
เด็กน้อยจัดการ โอ้ย
ว้าเฮารอให้แคบแป้งเปื่อยชิมกันเด้อ
ยื่นนับไปได้หมู่จะสิออกอยู่ถ้าบ่ยื่นนับมันบ่ได้เท่านั้นดอก
อืม แซ่บแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้ใส่แบบเครื่องส้มๆนะแต่มันสมมันสมอย่างยัง
เพราะมันดอกอันนั้นจังเด้
สมพอดีแซ่บ
ดอกหมาก
ไปแม่ของวงได้ในอันเปล่าเนี่ยจ้า
อืม
โอ้ย
แซ่บเลยพี่น้อง แล้วสิเพิ่มความเจ้มจ้นหน่อยหนึ่ง ใส่ข้างนอกเพิ่มนิดนึง แล้วก็
หกแตกเด้อ
เติมเครื่องปรุงอีกนิดนึงเนาะ ให้มันแบบเข้มข้นเนี่ย เพราะว่าที่บ่ได้ใส่เกลือนะพี่น้องเพิ่มความหวานอีกนิดหน่อย
เติมรสชาติแป้งนัว
นี่ได้แล้ว
เอาว่าบัวไม่ค่อย
เดี๋ยวเราต้องมาให้เด็กๆซีมเนาะเพราะว่าเด็กๆจะไม่โกหกเรา มันสุกแล้วยังอันแป้งซะไหม
มีที่ต่อ
หยันไผ่ไหมหมอเนาะมื้อนั้นเขากินไผ่ไหมหมอว่าอยู่กาฬสินธุ์
เออ อ่ะ เมื่อกินกาลาชิมมันไหนมันก็บ่ได้ หน้ามันบ่ได้เป็นสีนี้มันสีขาว
เพิ่นบ่ได้ใส่ซอสลายมั้ง
ไปนี่ก็ลายเติบมันสิโต
คั่วแต่แป้งที่สุกหรือยังเนาะ
แค่นี้นะ
สุกแล้วมั้งซั่น
แล้ว
ปรุงพร้อมเสิร์ฟ
กบก็ใช้กบสิกบตัวเดียว เขาจะเบื่อเลี้ยงบ้าง
ตอนนี้แล้วแหละพี่น้องนี่แกงกะเพราปลาเฮา นี่ยัง
มันแข็ง
แจ่วแมงแคง
มันแข็ง
<laughs> ลวกอันนั้น
มันแข็ง
เบิ่งจนอันโคกแตกไปโคกหนึ่งเลยตำแมงแคง
ได้ยินฮอดพี่ภาษา
ที่ปนกบ อันนี้
เก่าเลยอะ
ข้าวผัดเนาะที่ผัดเขา
ว้าว
เนี่ยพี่น้องมา ให้อีวันซิมด้วยแดง
ใช่ไหม
ซิกระเพาะปลา
หอนแต่ว่า
กินแกงกระเพาะปลากันเถอะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เอาไข่
ใช่กระเพาะปลา
ข้าวนำกันเด้อ
วาเซียนมาใส่นี่เพิ่นกินจะเบิด
เออพี่น้องกินข้าวเด้อลูก
กระเพาะปลาก็ไม่ได้เฮ็ดนางผา
กระเพาะมันก็อยู่ในหันแหละ ซิมเนาะ
เห็นน้ำปลาไม่น้ำปลาเห็นหอมไม่ได้
นางผาย เออเฮ็ดน่ะนะ
เห็นหอมไม่ได้
เอามา
เอาให้ซิมดู
มาแข่งคม
ทำเนี่ยเอาเด้
แซ่บมากเลยแล้วพี่น้อง
สิบอกอยู่บ่เป็นได้ลูก
แซ่บบ่อีล่ะ หอน <laughs> บ่ได้เป่าวะ
หอนบ่เออค่อยๆกินลูกค่อยๆกินเด้อลูกเด้อ
มันเป็นแป้งเด้มันเลยหอน
แสบเยอะลูก
เป็นได้ดำรสชาติ
แสบบ่
บ่เคยกิน
แสบบ่อีลอย เนย
บ่มัก
แสบบ่ แล้วค่ะโทรศัพท์
เด้เด็กหน่อยนี่ให้เด็กหน่อยสิเนาะเด็กหน่อยอันกิน
ให้กระเพาะปลาคือ
กินข้าว
เอาแล้ว
คนที่เคยกินถึงจะมัก
มันก็ต้มข้าวเปียก
เสียงลงลง
ปลาเนี่ยปลากระพงบ่เนี่ย
ปลากระพงจากปลา
ปลา
มันได้กระเพาะปลา
ปลากระเพาะปลา
จัก
ไปกัน
ปลากระ
เด้นี่เด้กระเพาะมันน่ะ
เบเบ้
พุงปลาหั่นนะ
กุ้งมาเด้
เพิ่นว่าสุภาพชื่อดอกกระเพาะ
มันเหนียวว่ะ
นี่เด้นี่กระเพาะมันน่ะ
มันเป็น
นี่
มันเป็นคือไอ้ยังก็ไม่
คล้ายๆคืออันเขียบหมูนี่นะ นี่
ตาเพชรดีมาแข่งตัวนี้
เป็นยัง
จำกู้มือขึ้นแล้ว
ป้า
กูตำก้นกันไปแล้วมันก็ยังถือกระเพชรอยู่
ฮะ อันนี้แห้งเพชรได้หรอกจ้ะ
ข้าวผัด
ฮะ
เข้มข้นมาก แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บเลย
เอากบเนาะ
มันนั่งก่อนเลย
อันนี้ลง
ข้าวผัดนี่น้ำแข็งโค
มันเพชร
ผัดคือเหนียว
มาแข่งข้อมือหน่อย
บ่ ผัดคือเหนียวแท้เลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ผัดแบบไหน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ต้นมันแค่
ชิมก่อน ชิมก่อนมื้อนั้นบ่ได้ชิม
อยู่มันนอกได้กินก่อนหมูได้มันแค่
เรื่องแกไว้ให้กิน
แม่งแข่งอยู่โกข้าวเองนั่น
แต่มาแข่งในเมืองก็ยังถือกินขีดละแสนน่ะได้จำนะ
แสน
จางวะ
แสน
พอดีเผื่อคนปรุงเด้
มันจักจันกูจัง
กันก็เดี๋ยวห้าพวกมันมาปลูกเนี่ย
ได้เรื่องแล้วพี่น้องมัน
ต้นมันแค่ก็ไม่
กะลาย
ไม่อยากเห็นยังอีลาอยากเว้าบ่อีลาที่เว้ายังบ่แม่จับให้
พอค้ามาซื้อหมู แล้วกันเอาหมูขึ้นเกิน
เออบ่ได้นะดอกเพราะว่านั่นแล้วก็น่าเว้าย้อนสิทานับเอาอยู่พี่อยู่บุญมันนับบ่ได้
แซ่บแล้วพี่น้อง
เออ
นี่ด้วยปลาต้มใหม่เลยด้วย
เอาแต่ต้มงาม
มันหอนเด้
เอาเลยแล้ว
ไข่นี่แหละ
ใจสุดนี่เลยเสนาจับ
กระเพาะปลาแบบมือนะเด้หอนบ่
ฮะแล้วก็หาแสนหาแล้ว
อยากไข่หมูอ่ะ
หยัดขึ้นหยัดขึ้นเดี๋ยวหมูมันแตก
คือคนอื่นเขาบอกกันใต้ลุก
เข้าไปโพส
นะ
มันยังหน่อยมาเข้ากับพี่หอนเด้อ
ถ้าตัวละพัน
ถือนะ
संसार की हर शै का इतना ही फसाना है, एक दुम से हाना है, एक दुम में याना है।
เห็ดกระเพาะปลาแต่นี่ที่ว่าผ่านแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวว่าใครกว่าสุดตะบิดสุดตะบิดมันแห้งมันและเห็ดบ่ถึกสูตรเขาต้องแซ่ให้มันออกน้ำเลยมันสิมันค่ะลอยนาขึ้นมาเขาก็ เจอเอาอันกระเพาะปลาแล้วเขาไปต้มใส่น้ำซุปใส่สู้ก่อนเดี๋ยวจึงมาต้มรวมย่างอยู่ได้นะหมอ
ตอนนั้นมันแห้งกินละเมื่อยไม่น้ำใช้มูไปจ้างจากไก่
อันนี้ใส่ไก่
ใส่ไก่
หมูกะนั่น
ใส่ไก่แซ่บกว่า
หมูกะนัวเหมือนนั้นกะนัว
มันม่วนอยู่ทางมาหักมัน
มันเนาะ
มันเมื่อย กินแล้วหายใจหนัก
แต่อันนี้บ่มัน แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่ลายได้นี่พี่น้องอันแป้งมันค่ะก็ถือว่าเหนียวอยู่มื้อนี้ กินแบบประเภทเกาเหลาได้ ถือว่าผ่านแล้วมื้อหน้าเห็นใน FC ซิมเนาะ FC มา
เออคำเดียวพอเลยพอเลย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ลองเป็นแล้ววันนี้ <laughs> กระเพาะปลานี่
อ่าเชื่อถือเด้อ
สบายเลย ให้เชื่อถือ เดี๋ยวพี่อันซุมพรมา เสียให้ซิมนะ
บอกทับว่าใหญ่จะหาย
ไอเด็ดท้ายยังบ่มั่นใจท้ายของบอก
โอ้ได้นี่
เวลาไป
แต่ว่า
กะเพราคนแซ่บ
ต้นทุนมันแพง
ไม่ยังหายวันได้ลูก
แซ่บกว่าเฮาว่าได้
น้ำน้ำน้ำ
อีหยัง
กะเพรา
ปลากะเพราเนาะ
ฮะ
ไอ้กะเพรา
บอดิเข้าใจ
สิเฮียนเฮ็ด
กะเพราหมูกรอบอีหยังอะแซ่บ
สิเฮียนเฮ็ดอันนั้น
เบิ่งแด้ไม่ใหญ่หาย
ใหญ่แหละต่อแต่
ไม่ใหญ่ว่าหายวันได้
สิเฮียนเฮ็ดอันนั้นเปิดร้านอาหาร
นี่นี่
ยังเปียก
นี่นี่
อาจจะเป็น ผู้ล้างถ้วยให้ดอก
ไม่ใหญ่หาย
กินหมักแตงโม
ไม่ใหญ่หายมากินยังเปียก
กินหมักแตงโม
สำหรับตอนนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง FC ทางไทยมากินแกงกระเพาะปลาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
กินหมักแตงโม
เดี๋ยวไปหากิน
สวัสดี